เคยเจอปัญหานี้บ่ครับพี่น้องปลูกพริกแล้วมีหนอนน้อยข้างในแล้วก็ร่วงก่อนเก็บเกี่ยวครับผม ผมเชื่อว่าเกษตรกรหลายคนน่าจะเจอปัญหานี้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีการป้องกันหรือว่าการแก้ไขหรือว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังครับพี่น้อง ซึ่งเนี่ยครับ ถามเนี่ยครับพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ครับผมอ่าปลูกพริกแล้วหนอนน้อยข้างในแล้วร่วงแบบนี้ครับผม นี่ผมว่าหลายคนน่าจะเจอปัญหานี้ครับผม อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เรามาคุยกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะครับผม ซึ่งอ่าการปลูกพริกแล้วร่วงก่อนเก็บเกี่ยวแล้วมีหนอนน้อยข้างในสาเหตุมันเกิดจาก แมลงวันทองนะครับพี่น้องอ่าซึ่งบางคนก็อาจจะยังบ่รู้นะครับผมซึ่งบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผม อ่าซึ่งแมลงวันทองเนี่ยครับพี่น้องเขาจะเจาะวางไข่ในช่วงที่อ่า เนี่ยครับช่วงที่พริกกำลังเป็นดอกครับผม แล้วก็เขาจะวางไข่ไว้ที่นี่นะพอ พอเมล็ดพริกใหญ่อ่าหนอนที่อยู่ข้างในเมล็ดพริกเนี่ยมันก็จะใหญ่นำนะครับผมมันจะเฮ็ดให้พริกมันร่วงนะครับพี่น้องนี่ ร่วงแบบนี้พี่น้อง อ่าซึ่งอันนี้อาจารย์ศักดิ์บอกบอกก่อนว่าต้นนี้บ่ได้ฉีดพ่นสารป้องกันเนาะครับผมมันก็จะเลยจะเจอปัญหานี้เนาะครับผมนี่ปัญหาแบบนี้พี่น้อง อ่าพริกร่วงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับผมนี่พี่น้องอ่า ซึ่งวิธีป้องกันเนาะครับผมวิธีป้องกันแล้วก็ แก้ไขนั่นก็คือการ หาสารไตรคอฟอนหรือว่าดิฟฟอนเนาะครับผมอ่าซึ่งอยู่สวนอาจารย์ศักดิ์ก็จะใส่ดิฟฟอนหรือว่าอีกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็สารไตรคอฟอนเนาะครับผม อ่ามาฉีดพ่นในช่วงที่พริกกำลังเป็นดอกอยู่เนาะครับพี่น้องอ่าซึ่ง มันจะเฮ็ดให้ให้เฮาเนี่ยครับผมให้สวนเฮาเนี่ยครับผมอ่าลด การเกิดโรคนี้ได้เนาะครับพี่น้องอ่าซึ่งมันเป็นการป้องกันเนาะครับผมถ้าเฮาบ่ป้องกัน อ่าแมลงวันทองมันก็จะมาเจาะวางไข่เฮ็ดให้เนี่ยครับเฮ็ดให้พริกของเฮาอ่า ร่วงได้เนาะครับผมถ้าเฮาฉีดสารตัวนี้ป้องกันไว้ก็จะเฮ็ดให้พริกเฮาบ่ร่วงเพราะว่าซึ่งแมลงวันทองมันก็จะ มากวนบ่ได้เนาะครับผมมันจะมาเจาะวางไข่บ่ได้อ่า ส่วนการฉีดพ่นนะครับผมอ่า เราจะฉีด เฉพาะช่วงที่พริกกำลังเป็นดอกอยู่นะครับผมซึ่งเป็นยาสูตรเย็นเนาะครับผม สามารถฉีดผ่าดอกได้บ่เฮ็ดให้ดอกพริกร่วงเนาะครับผม ซึ่งเราจะฉีดแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งในช่วงที่พริกเป็นดอก แล้วก็บ่ได้ฉีดอีกเลยนะครับผมซึ่งทางสวนก็จะเฮ็ดประมาณนี้เนาะครับพี่น้องอ่าซึ่งเราหลังจากฉีดแล้วพี่น้องก็จะเห็นนะครับผมว่า พริก มันติดดอกดีแล้วก็มีความดกคือจั่งพี่น้องเห็นเนี่ยครับผมอ่าซึ่งต้นที่อาจารย์ศักดิ์นั่งถ่ายทำอยู่นั่นก็บ่ได้ฉีดก็จะเฮ็ดให้มันร่วงนะครับผม ซึ่งหลังจากฉีดแล้วเราก็จะได้พริกแบบนี้ครับผมอ่าซึ่ง อ่าดอกมันก็จะติดดีเนาะครับพี่น้องอ่า ซึ่งแมลงวันทองก็จะบ่มารบกวนในสวนเราเฮ็ดให้พริกเราเนี่ย บ่ร่วงก่อนเก็บเกี่ยวแล้วก็บ่มีหนอนข้างในเนาะครับพี่น้อง อ่าจั่งใดก็ฝากพี่น้องไว้เนาะครับผมถ้า นั่นก็ลองไปหาเบิ่งค้นหาเบิ่งในอ่าโซเชียลนะครับผมสารไตรคอฟอนหรือว่าดิฟฟอนนะครับพี่น้องเอามาฉีดพ่นก่อน ในช่วงที่พริกกำลังเป็นดอกจะเฮ็ดให้เราลดปัญหาเรื่องพริกเน่าและร่วงก่อนเก็บเกี่ยวได้ครับผมจั่งใดก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นได้เห็นนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์มีเทคนิคหยังดีๆจะมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับผม